อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ใช่ไหมมีน้องๆหลายๆคนแบบกังวลทักมาถามพี่ว่าแบบกลัวว่าไม่ได้มีรอบสัมภาษณ์เพราะว่า มันติดช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKAE BT ค่ะวันนี้นะคะพี่นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ การสัมภาษณ์นะคะซึ่ง ปีนี้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะของการรอบรับตรงเนาะที่บอกว่า อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ใช่ไหมมีน้องๆหลายๆคนแบบกังวลทักมาถามพี่ว่าแบบกลัวว่าไม่ได้มีรอบสัมภาษณ์เพราะว่า มันติดช่วงสถานการณ์โควิดนะคะแต่สำหรับพี่นะคะพี่คิดว่าบางครั้งอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้เนาะแต่ว่าพี่อยากให้น้องๆทำใจไว้2แบบนะคะในการรับมือเนาะอย่างรอบถ้าเกิดว่า รับตรงเนาะมันก็จะเอาแค่เกรดที่ยื่นเนาะ แล้วมันเป็นรับตรงพื้นที่อะซึ่งถ้ามันไม่มีสัมภาษณ์อะเขาก็จะดูเกรดเพียวๆไงมันก็จะเป็นการตัดโอกาสของน้องๆที่เขาแบบเกรดไม่ได้สูงใช่ไหมน้องๆที่แบบเกรดอาจจะไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะกังวลใช่ไหมคะอย่าง พี่คิดว่ายังไงคะแนนสัมภาษณ์อะมันอาจจะมี แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้เรียกรวม 1อาจจะมีการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ นี่คือข้อเป็นไปได้เนาะ2อาจจะเป็นดูจาก portfolio ให้ส่งมาทางแบบเมลอะไรอย่างเงี้ย3อาจจะเป็นการสัมภาษณ์ที่ นัดวันแต่ แบบไม่เยอะอะเข้าใจไหมอย่าง อาจจะเป็นแบบว่าจากที่จะนัดมาสัมภาษณ์ทั้งหมดทุกคน100กว่าคนอาจจะเป็นแบบแบ่งวันมาวันละ50อะไรอย่างเงี้ย100อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไปได้หมดเลยเนาะซึ่งอยากให้น้องๆนะคะเตรียมตัวไว้ทุกคนเลยเนาะ ที่สมัครนะคะแล้วก็ใครที่มีชื่อสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่ประกาศเนาะแต่พี่อยากให้น้องๆนะคะทุกคนเตรียมตัวไว้เลยว่าถ้าเกิดมีสัมภาษณ์จริงน้องจะต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะพี่ก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะไปหาดูเอานะจ๊ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสัมภาษณ์ล่ะคะพี่หนูต้องทำยังไงหนูก็ต้องเตรียมพอร์ตให้มันน่าสนใจค่ะลูกก็คือต้องเตรียมพอร์ตให้มันน่าสนใจเลยว่าแบบเอ้ยดูแล้วโดดเด่นมีความสามารถ หน้าแบบน่าเชิญมาอยู่ในวิทยาลัยอะไรอย่างนี้ซึ่ง คือแบบอย่างวิทยาลัยพยาบาลอะเขาค่อนข้างที่จะชอบคนมีความสามารถอะน้องๆอาจจะคิดว่าเอ้ยมีความสามารถร้องเพลงมันไม่เห็นเกี่ยวกับพยาบาลเลยแต่ว่าเขาใช้ได้นะคะเพราะว่าแบบบางครั้งเขาก็จะมีประกวดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันใช้ได้อย่างนาฏศิลป์อย่างรำอย่างพี่เคยทำก็คือเขาแบบอาจจะรำงานผอ.อะไรอย่างเงี้ยคือแบบรำงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือในวิทยาลัยเขาก็มีจัดคล้ายๆมัธยมเลยค่ะซึ่งมันถ้าน้องๆมีความสามารถโดดเด่นร้องเพลงเก่งภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็จะพิจารณาเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ากลัวแบบว่า ถ้าเกิดว่าน้องๆกลัวแบบเอ้ยสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ล่ะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์จริงเนาะพี่ก็อยากให้น้องๆนะคะก็ อาจจะแบบว่าซ้อมไว้ก็ได้แบบว่า จดไปว่าเอ้ยเขาอาจจะถามอะไรเราแล้วเราจะตอบประมาณไหนอะไรอย่างนี้เนาะก็คือ ให้น้องๆฝึกซ้อมไว้ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่ามีรายชื่อประกาศสัมภาษณ์ว่าเราผ่านรอบสัมภาษณ์จริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่อะพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมอะค่ะเขาจะแบบว่า ประกาศปุ๊บ เรียกสัมภาษณ์เลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมันไม่ได้นานอะไม่ได้มีเวลาให้เราเตรียมตัวเพราะฉะนั้นน้องๆต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแบบพอประกาศชื่อปุ๊บน้องๆก็เอ้ยฉันพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยถึงแบบบางน้องๆบางคนอาจจะแบบเอ้ยหนูอาจจะไม่ติดแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเราก็เป็นคนที่มีความสามารถคนนึงเราอย่าตัดสินว่าเราอาจจะไม่ได้ติดเนาะเราต้องคิดว่าแบบ เราอาจจะติดก็ได้ เราต้องเผื่อใจว่าเราจะต้องติด เสมอนะคะ เราจะต้องเผื่อใจว่าเราจะต้องติดเสมอเพื่อให้เราเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลานะคะ ถ้าต่อเมื่อเราไม่ได้ติดรอบแรกอะ รอบ2ก็ยังมีรอบ3ก็ยังมี ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมไว้แล้วรอบสัมภาษณ์รอบ2รอบ3เราก็ชิวๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ฝากไว้ด้วยนะคะถึงน้องๆอาจจะกังวลว่าอาจจะไม่มีรอบสัมภาษณ์น้องๆก็ควรที่จะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับพี่นะคะก็ฝากไว้ เท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะช่อง